ก่อนที่จะไปชมคลิปเตรียมตัวให้พร้อมก็อย่าลืมกด love กดไลค์กด Subscribe ให้นำแหน่เด้อจ้า
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันกับสาวสว่างคนไกลบ้านอีกแล้วนะคะ มาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ก่อนสิไปชมคลิปก็กดแชร์กดไลค์นะคะ แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังแรงใจให้สาวสว่างได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปออกมาให้ชมให้รับฟังกันอีกต่อๆไปเด้อจ้า ค่ะ ทิ้งทวนกันไว้จากคลิปที่ผ่านมานะคะ ว่าเป็นจั่งใดไปอยู่จั่งใดนะคะ อยู่ในเป็นเด็กศูนย์เนาะค่ะเอ่อมุ้ยก็ได้เกริ่นไปก่อนหน้านี้เนาะค่ะ แล้วเรามาต่อจากนั้นดีกว่า ช่วงระยะเวลาที่รอคอยเนาะค่ะสำหรับการที่จะออกไปเฮ็ดงานข้างนอกเนาะค่ะ เรียนใกล้สิจบแล้วนะคะ อยู่ประมาณสักห้าเดือนกว่าๆนะคะ ห้าเดือนกว่าๆนั้นมุ้ยบ่ได้ออกไปไสเลย นอกเสียจากปฏิบัติเอ่อหน้าที่นะคะ คือเวลาเราสิไปเอ่อปฏิบัติเอ่อทดลองงานจริงเลยข้างนอกนะคะ คือกันกับเราไปลงมือเฮ็ดข้างนอกนะคะ ทฤษฎีเราเรียนอยู่ข้างในศูนย์นะคะ ปฏิบัติเราก็สิไปตามศูนย์เด็กน้อยต่างๆนะคะ พากันไปช่วยกันล่ะค่ะนะคะอ่าสิเป็นเด็กน้อยแบบคือว่า เขาสิบ่พร้อมทั้งที่อ่าบางบางเทื่อนี่ก็สิเป็นแบบชักอยู่จั่งซี้ก็มีเนาะค่ะ แต่ว่าเราก็ต้อง เราเรียนจบตรงนี้แล้วเราก็ต้องใช้พยายาม ความพยายามสูงขึ้นอีกระดับหนึ่งนะคะ กว่าเราสิจบเป็นอ่าช่างตัดผมมาได้เนาะค่ะ ช่วงในระยะเวลานั้นมุ้ยก็ต้องท่า ท่าคือหนึ่งรับใบประกาศนียบัตรนะคะ ก่อนที่จะออกจบรุ่นนั่นเองเนาะค่ะเอ่อในระหว่างนั้นมุ้ยก็รอ รอแล้วก็ช่วงนั้นก็คือก็ต้องได้คือเว้าง่ายง่ายโลดเราก็ต้องเคลียร์ เคลียร์สิ่งที่เราต้องการหยังหรือบ่ต้องการนะคะอ่าเอ่อแล้วก็อาจารย์หลายท่านเพิ่นก็มาถามมาติดต่อว่า เออเอ่อกัลยาคุณจบคุณจบเอ่อคอร์สนี้จะไปต่อกับอาจารย์ไหมทำนองนี้เนาะค่ะ สิ่งที่แน่ๆเลยที่เอ่อมีคนมาติดต่อเนาะค่ะก็คืออาจารย์อีกท่านหนึ่งที่เรียนแผนกโรงแรมนั่นเองนะคะ ฝ่ายการโรงแรมโดยตรง แต่ว่าที่แท้จริงน่ะเนาะเพิ่นก็สิอยากรับแบบคือส่วนหลายก็สิเอาเกรดของความสูงนะคะอยู่ประมาณร้อยเอ่อหกสิบเก้าขึ้นไปเนาะค่ะร้อยหกสิบห้าบ่พอนะคะ เพราะหยังเพราะการเฮ็ดอั่นแผนกโรงแรมจั่งซี้เพิ่นต้องการความสูงแล้วก็ จั่งใดล่ะก็บ่แน่ใจนะคะ ถ้าเราสิอยู่หน้าฟรอนต์บ่ว่า หรือหน้าเคาน์เตอร์หรืออิหยังต่างๆนี่นะคะ มันสิได้ง่ายขึ้นแล้วก็เขาเรียกว่าเอาไว้หุ่นไว้ทรงพร้อมนะคะ เวลาแต่งตัวจั่งซี้เนาะค่ะ นั่นคือเพิ่น อ่า เพิ่นบอกไว้จั่งซั้นเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยว่าเรื่องความสูงบ่เป็นหยัง บ่ บ่แม่นสิ่งที่ อ่า สิแบบเฮ็ดบ่ได้จั่งซี้เนาะค่ะ เราก็ดัดแปลงคือใส่รองเท้าให้มันสูงขึ้นนิดนึง มันก็สิดูมีสง่าราศี เพิ่นก็บอกมุ้ยในลักษณะนี้ แต่ว่าเราก็จบออกมาแล้ว เราก็ต้องฟ้าวอยากไปเฮ็ดงานเนาะค่ะ อยากจะลองว่าใช้วิชาหน้ากินที่เจ้าของเพิ่งเรียนจบหมาดๆนี่สิเป็นทำนองใดเนาะค่ะ ในช่วงระยะเวลาเดียวกันนั้นนะคะ คือสิมีนายจ้างนะคะ มาจากต่างถิ่นนะคะ แล้วแต่สาขาใดก็ตามเนาะค่ะ เพิ่นก็สิมาปาเบิ่งเตรียมตัวเอาเด็กน้อยออกไปพร้อมเนาะค่ะ แต่ที่แน่ๆมุ้ยถูกจอง จองตัวตั้งแต่รู้ รู้ตั้งแต่สี่เดือนแรกนะคะ ที่เรียน เรียนอยู่ในศูนย์นั่นล่ะค่ะนะคะ ก็เพิ่นก็มาบอกว่า อ่า หาเด็กไว้ให้สัก สองสาม คนนะคะ ต้องการด่วน เพราะว่าเปิดสาขาย่อยออกอีกสองสาขา เพิ่นก็มาบอกจั่งซี้เนาะค่ะ ก็เลยอาจารย์ที่เพิ่น เอ่อ สอนเราเพิ่นก็โอเครับปากนะคะ เพราะว่าเพิ่นก็ เอ่อ ติดต่อให้อยู่ตลอดอยู่แล้วนะคะ ทุกรุ่นนะคะ ถ้ามีเด็กน้อยที่แบบว่า เออ จบแล้วแล้วก็สามารถใช้งานได้เลยทำนองนี้เนาะค่ะ เพิ่นก็ อ่า โอเค มุ้ยก็เตรียมพร้อมนะคะ เตรียมพร้อม หลังจากนั้น อ่า อีกสามอาทิตย์ถัดไปเนาะค่ะ สามอาทิตย์ถัดไป เพิ่นก็มาพร้อมรถนะคะ ก็มาเตรียม เอ่อ เก็บข้าวเก็บของไปพร้อมเลย ที่แรกมุ้ยว่าจบแล้วก็สิได้กลับบ้านเนาะค่ะ กลับบ้านไปหาพ่อหาแม่ซะก่อนเนาะค่ะ แล้วก็อั่งได้กลับคืนมา มาเฮ็ดการเฮ็ดงานทำนองนี้เนาะค่ะ แต่ว่ามันก็บ่ได้เป็นดังที่เรามุ่งหวังไว้ เพราะว่าการที่เราสิกลับคืนไปสู่บ้านเจ้าของนั้น เราก็ต้องมีคุณทรัพย์ก่อนนะคะ ทรัพย์เงิน เงินบ่มีติดถุงหมู่เจ้า เงินมีติดถุงแต่ว่าบ่พอที่จะซื้อตั๋วนั่นเองนะคะ ตั๋วในนี้เนี่ยก็หมายถึงตั๋วรถทัวร์นะคะ ไม่ใช่ตั๋วเครื่องบินนะคะ ตั๋วเครื่องบินบ่มีปัญญาซื้อแน่นอนค่ะ ที่แน่ๆนะคะ ก็เลยต้อง อ่า โอเค เพิ่นมาชวนไปก็ลอง ลองไปดีกว่านะ ก็บอกกับพี่เพิ่น เพิ่นก็พาไป เพิ่นว่าอยู่ไม่ไกลหรอกน้อง อยู่แค่อยุธยาเองนะ อยุธยาอยู่หม้องใดล่ะเจ้า ข้อยก็บ่เคยรู้จักนะคะ แต่ขนาดกรุงเทพข้อยยังบ่เคยรู้จัก มาปุ๊บก็มาตกอยู่นนทบุรี นนทบุรีนั่นคือว่าลัคกี้ของเราก็คือ เรามาปุ๊บเพิ่นก็พาออกทัศนศึกษานะคะ ก็สิมีช่วงทัศนศึกษาก็มี แต่ว่า รู้ก็ต้องรู้เนาะค่ะ เวลาเราออกไปไสจั่งซี้ เราต้องใส่ยูนิฟอร์ม ยูนิฟอร์มนั้น คนละแวกนั้นเขาเจ้าสิรู้จักทันที อ๋อ เด็กศูนย์ จั่งซี้เนาะค่ะ ก็คือถามว่ามีการดูถูกบ่ มุ้ยบ่เชิงคิดในลักษณะนั้นนะคะ แต่ว่าเขาเจ้าสิรู้อยู่แล้วนะคะ เด็กศูนย์นี่สิมีหลายพ่อพันธุ์แม่เข้ามาอยู่รวมกัน แต่ที่แน่ๆน่ะคือคือเด็กที่แบบมีปัญหาในเรื่องครอบครัวนั่นเองนะคะ ที่เขาเจ้าคิดกันอยู่เนาะ แต่เมื่อมุ้ยได้เข้าไปสัมผัสจุดจุดนั้นแล้วนะคะ บ่แม่นตามที่เราพากันคิดหรือว่าคนภายนอกคิดกันนะ หลายพ่อพันแม่อยู่ก็จริง แต่ว่ามีแต่ลูกท่านหลานเธอที่เขามาเรียนนะคะ แล้วก็นักธุรกิจที่เขาเจ้ามี เอ่อ เป็นเจ้าของธุรกิจเองอยู่แล้วก็เข้ามาเรียนเพิ่มเติม เพราะว่าบางอย่างเนาะค่ะ เวลาเราไปลงทุนเพื่อที่จะไป เอ่อ ศึกษาหลายหลายอย่างพร้อมกันจั่งซี้ เราต้องใช้ค่าศึกษา ค่าใช้จ่ายมันสูงเกินจั่งซี้เนาะค่ะ เพิ่นก็อยากจะประหยัดนิดหนึ่งจั่งซี้ เพิ่นก็เข้ามาศึกษาตัวนี้ เออ เพื่อเอาไปต่อยอดอีกเป็นอีกระดับหนึ่งนั่นเองเนาะค่ะ บาดนี้ก็ ก็ได้มีโอกาสตัวนี้แล้วมุ้ยก็เลย อ่ะ โอเค ทดลองแล้วก็ออกไปนำเพิ่นนะคะ มุ้ยก็ไปอยู่ อยู่กินก็อยู่กินกับร้านเพิ่นนะคะ เพิ่นสิมีเบี้ยเลี้ยงให้มื้อละหกสิบบาทเนาะค่ะ ห้าสิบหกสิบบาทนี่ล่ะ ตั้งแต่กี้มันก็หลายเติบอยู่แล้วสำหรับเรานะคะ แต่ปัจจุบันนี้มันก็บ่พอใช้เนาะค่ะ เอ่อ เพิ่นก็สิว่า เอ่อ ค่า ค่าน้ำค่าไฟไม่ต้องได้เสียนะ ค่าห้องก็บ่ได้เสียนะคะ แต่ว่าข้าวเราก็ถ้าเราอยากกินอิหยังนอกเหนือสิจากเพิ่น เอ่อ ไว้ให้ เฮ็ดไว้ให้เรียบร้อย เราก็ต้องไปซื้อกินเองทำนองนี้เนาะค่ะ แต่สำหรับตัวมุ้ย มุ้ยก็ง่ายง่ายก็กินอยู่นำเพิ่นได้สะดวกสบายนะคะ บ่มีปัญหยัง บ่มีปัญหาหยังนั่นเองเนาะค่ะ ฝึกจนเป็นงานแล้วเพิ่นก็ช่วยเหลือทุกอย่างนะคะ ทั้งในเรื่องการที่แบบว่าเราเป็นเด็กใหม่เนาะ เราบ่เคย อ่า เฮ็ดงานจั่งซี้มาก่อนจั่งซี้แม่นบ่ค่ะ ทั้งไหนจะสระไดร์แม่นบ่ ล้างหูทำเล็บทุกทุกอย่างเลยค่ะ เอ่อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ เขาเอิ้นทำความสะอาดตาด้วยกระชาย มุ้ยบ่เคยเฮ็ดมาก่อนนะคะ เราต้องเหลากระชายให้แหลมแล้วก็ เอ่อ เขาเอิ้นว่าให้มันเป็นกลีบน้อยที่สุดน่ะ ฮ้ายคือกัน ฮ้ายกว่าไอ้ใบมีดโกนเลยหมู่เจ้า ความบางความเฉียบของเขาน่ะ ต้องได้ลักษณะนั้นนะคะ เพราะว่าเวลาเรามาทำความสะอาดมันอั่งบ่จิ้มตานั่นเองเนาะค่ะ แล้วก็มันสิบ่เท บ่ได้เฮ็ดให้เยื่อหุ้มตาเรามันแบบเป็นเลือดขอดนั่นเองเนาะค่ะ นั่นคือลักษณะที่เพิ่นสอนมาเนาะค่ะ มุ้ยก็ได้ศึกษาตัวนั้นไป ก็เฮ็ดไปนำเพิ่นประมาณสักได้ประมาณเจ็ดเดือน เจ็ดเดือน หลังจากที่ออกจากศูนย์มาแล้วนะคะ อยู่ประมาณเจ็ดเดือนเนาะค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวมุ้ยก็สิย้อนกลับคืนไปเล่า อ่า ในศูนย์อีกสักนิดนึงเนาะค่ะ เพราะว่ามุ้ยลืมเกริ่นให้ฟังว่า อ่า อยู่ในศูนย์นั้นมีอิหยังแหน่นะคะ อ่า เฮา ที่เฮาสามารถเรียนรู้ได้ ก็คือการอาชีพที่มุ้ยเรียนรู้ได้ก็คือมี อ่า แผนกโภชนาการนะคะ การทำอาหารเนาะกับข้าวนะคะ เลี้ยงเด็กนะคะ แผนก เอ่อ นี่แหละเลี้ยงดูนะคะ คือเป็นพี่เลี้ยงนั่นเองเนาะค่ะ เป็นพี่เลี้ยงเด็ก แล้วก็ตัดผมนะคะ เสริมสวยนะ แผนกตัดผมชายก็อีกต่างหากนะ เสริมสวยก็อีกต่างหากหมู่เจ้า นี่มันแยกมาเลยเนาะ แล้วก็ตัดเย็บนะคะ แล้วก็แผนกบริการโรงแรมนะคะ นี่ทั้งเบิด หก หน่วยกิตนะคะ แต่ตอนนี้อาจจะเพิ่มขึ้นหลายกว่าเก่า อาจจะเป็นไปได้นะคะ หรือว่าสิเพิ่มขึ้นก็คือสิเป็นคอมพิวเตอร์เนาะ มุ้ยบ่แน่ใจนะคะ ช่วงนี้บ่ได้ติดต่อไปเนาะ ก็โดนเติบอีหลี เป็นสิบปีได้นะคะ ที่แบบว่าเฮาบ่ทันได้มีโอกาสกลับคืนไปอีกจุดๆนั้น มุ้ยเคยไปแล้วเทื่อหนึ่งนะคะ แต่ว่าหากช่วงหลังนี่เฮาบ่ได้ไป เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งการเดินทางเนาะ มันก็บ่ได้สะดวกคือเก่าเนาะค่ะ มันก็สิ เอ่อ ตอนนี้ก็อยู่ทางนี้แล้ว มุ้ยก็ไปๆมาๆก็บ่ค่อยสะดวกพอปานใดนะคะ โดนๆได้ไปพ้อกันเทื่อนะคะ บ่ได้ไปดูเนาะ มุ้ยก็เข้าไปเบิ่งว่าน้องๆเขาไปไกลถึงส่ำใดแล้วนะคะ แต่ว่าเฮามีโอกาสจั่งซี้ เฮาก็ไปช่วยเหลือบ้าง เป็นบาง เอ่อ เป็นบางอย่างใดนะคะ ทุกคนคะ อันนี้เฮาก็คือว่าจิตใต้สำนึกของแต่ละคนสิบ่คือกันเนาะ คือสำหรับตัวมุ้ยเองนี่ เพิ่นให้ความรู้เฮามา เฮาก็แบ่งปันให้น้อง เอ่อ รุ่นต่อรุ่นไป อีกในลักษณะหนึ่งก็ได้นะคะ โดยที่เป็นการช่วยเหลือเป็นกับข้าวกับน้ำบ่หรือว่าอิหยังนี่ก็ได้นะคะ คือถ้าเฮามีโอกาสแล้ว โอกาสของเฮามาดีกว่าผู้อื่นแล้ว เฮาก็ต้องช่วยกลับคืนจั่งซี้เนาะค่ะ นั่นคือความคิดของมุ้ยเป็นจั่งซั้นเนาะ มุ้ยบ่ได้คิดว่า เอ่อ ทุกคนที่จบศูนย์มาแล้วน่ะสิบ่เป็นคนที่บ่ดี ทุกคนดีเบิด แม้แต่ขนาดบ่ได้ไปเรียนศูนย์นะคะ ทุกคนก็มีข้อดีในตัว แต่เพียงแค่ว่าเฮาสิเอาข้อดีของเฮาออกมาใช้ในลักษณะใดเท่านั้นเองเนาะหมู่เจ้า อืม นี่ล่ะมุ้ยก็ได้ไปเฮ็ดงานอยู่อยุธยานะคะ หลังจากนั้นทุกอย่างมันก็เปลี่ยนแปลงไปเนาะค่ะ จากที่เฮาเป็นเด็กแก่นๆกล้าวๆ อ่า ก้าวร้าวแหน่จักหน่อยเว้าง่ายๆโลด เพราะว่าเราเป็นเด็กบ้านนอกเนาะ ก็บ่ค่อยได้แบบว่าเข้าสังคมหรือว่าอิหยัง เป็นเด็กธรรมดาบ้านบ้านนะคะ จนเขาก็ว่าเราก็ซื่อ ซื่อเกินจั่งซี้เนาะค่ะ นั่นคือความคิดความอ่านของ เอ่อ เว้าง่ายๆ เฮาอยู่ต่างถิ่นนะคะ ไปพ้อผู้อื่นนั่นเองนะคะ นี่ล่ะค่ะ ชีวิตหลังจากที่อยู่ในศูนย์แล้วออกมาอยู่ข้างนอกเนาะค่ะ ก็สิเป็นอีกฉากฉากหนึ่งที่เฮาควรเตรียมพร้อม ก็คือว่าบ่แม่นว่าเฮาเป็นเด็กน้อยเสมอไป สักมื้อหนึ่งเฮาก็เป็นผู้ใหญ่นะคะ แต่ว่าผู้ใหญ่ที่อยู่ในยูนิฟอร์มหยังเท่านั้น นั่นเองเนาะค่ะ หมายถึงว่าเฮาสิเฮ็ดโตเฮาจั่งใดนั่นเอง เมื่อถึงเวลาที่เฮาพอสมควรที่จะเรียนรู้ในอีกระดับหนึ่งของการใช้ชีวิตนะคะ นี่ล่ะค่ะ มุ้ยเอาประสบการณ์ดีๆมาแชร์เนาะค่ะ หมู่เจ้า บ่ว่าหยังกันเนาะค่ะนะคะ นี่คือการเล่าให้ฟังเนาะค่ะ ตั้งแต่เขาตะกี้ ก่อนที่สิรู้จักว่า เฮ้ย คุณค่าของชีวิต คุณค่าของน้ำพักน้ำแรงที่พ่อแม่เพิ่นพยายามส่งเสียเฮานะคะ ให้เป็นเด็กที่แบบบ่ขาดบ่เหลือนะคะ หมายถึงว่าบ่เป็นเด็กเหลือขอนั่นเองเนาะค่ะ ให้บ่ได้เป็นเด็กที่แบบว่าบ่มีที่นอนปลายเท้าเลย แต่ว่าให้เป็นคนที่มีคุณภาพคนหนึ่งนั่นเองเนาะค่ะ เฮาบ่เคยเรียนรู้มาก่อน จุดจุดนี้แหละ เพิ่นพยายามส่งต่อให้เฮานะคะ แต่ว่าสิ่งที่เฮา อ่า ตอบสนองกลับคืนก็คือกระแทกกระทันนั่นเองเนาะค่ะ เป็นเด็กน้อยที่แบบบ่รู้ประสีประสาอิหยังทั้งสิ้นเนาะค่ะ หลายๆคนอาจสิบ่ทันได้รู้จัก แล้วก็อีกหลายๆคนเนาะค่ะ ก็สิเกิดขึ้นมาปุ๊บ ก็สิรู้ทันที เพราะหยังคลุกคลีกันทุกๆมื้ออยู่แล้วนะคะ สำหรับตัวมุ้ย บ่ว่าตั้งแต่ เอ่อ เริ่มสตาร์ทเป็นวัยรุ่นปุ๊บ มุ้ยต้องเดินทางออกจากบ้านปั๊บนะคะ คำว่าเป็นวัยรุ่นของมุ้ย มุ้ยอาจสิบ่มีหลายคือจั่งผู้อื่นนะคะ หลักการชีวิตของมุ้ยก็สิจับจากคำสอนพ่อคำสอนแม่มาเลย แล้วก็เฮาก็มาโตข้างนอกเลยจั่งซี้เนาะค่ะ มันก็เลยเป็นแบบว่า อ่า ชีวิตสั้นๆ ช่วงระยะสั้นๆที่เฮาเป็นวัยรุ่นนั้น เฮาบ่ได้ไปท่องเที่ยวหรือว่าไปศึกษาข้างนอกคือจั่งผู้อื่นเขานะคะ มุ้ยก็ต้องไปเรียน เรียนแล้วก็ต้องงานเลยทันทีนะคะ หลังจากงานแล้วก็ต้องแต่งงานเลยจั่งซี้ล่ะ หมู่เจ้าค่ะ เนาะ จั่งใดก็ตามนะคะ นี่ล่ะค่ะ ประสบการณ์ชีวิตดีๆนะคะ มุ้ยก็เอามาเล่าสู่ฟังนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้ามัก ถ้าชอบ ถ้าไลค์นะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็กดเลิฟๆให้นำแหน่เด้อจ้าเนาะ คลิปนี้มุ้ยก็สิต้องขอตัวส่ำนี้ซะก่อนเด้อค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าหมู่เจ้าจ้านะ อย่าหนีไปไกลกันเด้อจ้า ฝากเป็นกำลังใจให้ยาวๆแหน่เด้อจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะที่มารับชมรับฟังกันนะคะ สวัสดีค่ะ